สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่เก่งก็จะมาต่อในเรื่องของการวางแผนภาษีของธุรกิจโรงพยาบาลสัตว์นะคะ คลิปที่แล้วค่ะเราพูดกันเรื่องของการเข้า Vat นะคะ ซึ่งธุรกิจของโรงพยาบาลสัตว์เป็นธุรกิจที่ต้องเข้า Vat ในเรื่องของตัวรายได้ก็ต้องมีการเข้า Vat แล้วก็เซตเรื่องของระบบเครื่อง POS ให้ดีนะคะ ว่าสินค้าตัวไหนเป็น Vat อันไหนไม่เป็น Vat นะคะ รวมถึงเรื่องสินค้าที่มีไว้ขายเช่น อาหารสัตว์นะคะ อันนี้เป็นสินค้าที่ไม่มี Vat ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช่นทรายแมวกระบะแมวนะคะ หรือว่าพวกอุปกรณ์ตกแต่งของเสื้อผ้ากระจุกกระจิกของใช้ของน้องๆนะคะ อันนี้มี Vat นะคะ ซึ่งในการเซตเรื่องของเครื่อง POS ก็ต้องให้น้ำหนักเรื่องนี้ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานจะได้ง่ายขึ้นทีประเด็นต่อมาค่ะในเรื่องของตัวที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างที่คุณหมอได้มีการซื้อในนามส่วนตัวไปนะคะ ในส่วนของที่ดินนะพี่เก่งได้วางแผนให้คุณหมอนะคะคิดค่าเช่ากับบริษัทนะคะ เนื่องจากที่ดินค่ะเป็นสินทรัพย์ชิ้นเดียวที่ไม่สามารถจะมาคิดค่าเสื่อมได้นะคะ ดังนั้นพี่เก่งก็เลยวางแผนให้ตัวที่ดินค่ะเป็นทรัพย์สินของทางฝั่งกรรมการ แล้วก็ให้กรรมการมาคิดค่าเช่าในฝั่งบริษัทนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในฝั่งบริษัทได้ในกรณีที่มีการจ่ายค่าเช่าให้คุณหมอก็หักค่าใช้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณหมอก็เอารายได้ตรงนี้ค่ะไปเสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาเป็น สี่สิบ วงเล็บห้านะคะ ค่าเช่า แล้วก็หักต้นทุนของค่าเช่าที่ดินค่ะได้ที่ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ กรณีที่บริษัทจ่ายค่าเช่าให้คุณหมอนะคะ ก็ต้องมีการหักค่าใช้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องไม่ลืมในเรื่องการหักค่าใช้จ่ายและนำส่งสรรพากรทุกเดือนนะคะ ประเด็นต่อมาค่ะเรื่องของตัวอาคารงานก่อสร้างนะคะ ที่มีการก่อสร้างลงบนที่ดินของคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นอาคารสามชั้นครึ่งนะคะ ตรงนี้เองก็ได้มีการทำสัญญานะคะ เอาสัญญาตัวงานก่อสร้างทั้งหมดรวมถึงค่าตกแต่งทั้งหมดนะคะ เอามาบันทึกเป็นทรัพย์สินในฝั่งของบริษัท เนื่องจากว่าตัวนี้ค่ะ สามารถคิดค่าเสื่อมราคาได้จะเป็นประโยชน์ทางฝั่งบริษัทมากกว่านะคะ แล้วก็ในตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเรื่องของสัญญากู้เงินติดมาด้วยพี่เก่งก็แนะนำว่าในฝั่งของทรัพย์สินเราบันทึกทรัพย์สินเข้ามานะคะ ด้วยมูลค่าที่มีการก่อสร้างจริงๆ บวกรวมค่าตกแต่งต่างๆ แล้วก็มีการคิดราคาซากด้วยนะคะ เราจะไม่คิดค่าซากที่หนึ่งบาทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลักการบัญชีก็ต้องให้คิดราคาซากตามความสมเหตุสมผล พอราคาทุนหักราคาซากที่เหลือเรามาตัดค่าเสื่อมราคาในอายุการใช้งานที่ ยี่สิบ ปีนะคะ ก็จะตกปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นค่าเสื่อมที่เป็นค่าจ่ายในงบการเงินได้ค่ะ คุณหมอก็ได้มีการกู้เงินธนาคารเพื่อมาก่อสร้างตึกหลังนี้นะคะ ซึ่งในวงเงินการก่อสร้างนะคะ ก็มีการที่ต้องชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยด้วย พี่เก่งก็เลยแนะนำว่าอันนี้ค่ะมีการวางแผนที่จะทำสัญญานะคะ จากสัญญาที่แบงค์ให้คุณหมอกู้ยืมนะคะ คุณหมอก็ทำสัญญากู้ฉบับหนึ่งนะคะ ขึ้นมาให้บริษัทกู้ยืมเหมือนกัน โดยที่ให้เงื่อนไขหรือว่าตัวเลขต่างๆ ให้มันสอดคล้องกันล้อกันมาเลยนะคะแล้วก็เวลาที่ทุกเดือนที่จะต้องเอาเงินจ่ายค่าผ่อนตึกนะคะ ก็ให้บริษัทนะคะโอนเงินไปให้คุณหมอ คุณหมอก็โอนเงินไปให้ธนาคารนะคะ เพื่อจะเป็นการชำระค่าเงินต้นและดอกเบี้ย ส่วนดอกเบี้ยนะคะก็มาเป็นค่าใช้จ่ายฝั่งบริษัทได้เนื่องจากว่าอาคารทั้งตึกเนี่ยนะคะทำธุรกิจทั้งหมดเลยค่ะ ก็ทำให้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบริษัทได้ ดอกเบี้ยจ่ายก็ลงเป็นค่าจ่ายฝั่งบริษัทได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวคุณหมอก็ไม่ต้องรับรู้รายได้ในตรงนี้เป็นรายได้ส่วนตัว อันนี้จะเป็นการเคลียร์ประเด็นเรื่องของการกู้ยืมเงินของแบงค์นะคะ ต่อไปเป็นประเด็นของทรัพย์สินที่คุณหมอเอาทรัพย์สินมาใช้ในคลินิกนะคะว่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องผ่าตัด หรืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ เครื่องสำนักงานต่างๆ อันนี้ค่ะ พี่เก่งก็แนะนำให้คุณหมอทำ checklist นะคะ ทำรายการรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็ให้ดูราคาตลาดเทียบด้วยนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าราคาที่เราจะโอนมาค่ะเป็นราคาที่เหมาะสมไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะคะ แล้วก็ดูอายุการใช้งานเป็นหลักด้วยว่าถ้าจะเอาเข้ามานะคะก็เป็นราคาที่เหมาะสม ส่วนที่เราเข้ามาบันทึกเป็นทรัพย์สินแล้วก็สามารถตัดค่าเสื่อมราคาได้นะคะ ทั้งหมดก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ คือราคาทุนลบราคาซากนะคะ ราคาซากก็มีการคำนวณตัวราคาซากไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน จากนั้นก็มาคิดค่าเสื่อมที่ประมาณปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวค่าเสื่อมราคาทั้งหมดก็สามารถเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ด้วยค่ะ แล้วก็คุณหมอเองก็สามารถที่จะทำรายการแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างเพื่อจะประกอบเอกสารเพื่อที่จะเอามาบันทึกรายการทรัพย์สินเข้าในฝั่งบริษัทนะคะ อันนี้ก็แก้ไขด้วยวิธีนี้เพื่อจะให้ทางฝั่งบริษัทมีเรื่องของค่าเสื่อมราคามาบันทึกบัญชีนะคะ ส่วนต่อไปค่ะในเรื่องของเงินเดือนของคุณหมอเองนะคะ ทั้งคุณหมอประจำคุณหมอพาร์ทไทม์นะคะ เราก็มีการที่จะต้องเซตในเรื่องของการจ่ายเงินให้เป็นระบบนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำประกันสังคม พนักงานท่านไหนที่เข้าประกันสังคมก็เราก็ขึ้นระบบประกันสังคมไปนะคะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็ต้องมองลักษณะเป็นเอาท์ซอร์แล้วก็หักค่าใช้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้มีค่าใช้จ่ายในฝั่งของบริษัทอย่างครบถ้วนนะคะ ทั้งคุณหมอแล้วก็พนักงานทั้งหมดนะคะ คนไหนที่เงินเดือนถึงต้องหักค่าใช้จ่าย เราก็ต้องคำนวณหักค่าใช้จ่ายเพื่อจะนำส่งพอดหนึ่งทุกเดือนด้วยนะคะ แล้วสิ้นปีก็สรุปเรื่องของพอดหนึ่งกกับกทสองศูนย์ ต่อไปเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ เช่นค่ายาค่าอุปกรณ์เวชภัณฑ์ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะคะ แนะนำให้คุณหมอเปลี่ยนใบเสร็จจากชื่อในนามบุคคลไปเป็นชื่อบริษัทนะคะ เพื่อให้ฝั่งบริษัทมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเรื่องยาอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในคลินิกอย่างครบถ้วนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนมาในชื่อของบริษัทนะคะ ค่าใช้จ่ายมันจะลงเป็นค่าใช้จ่ายในฝั่งบริษัทไม่ได้นะคะ รวมถึงพวกค่าไฟค่าน้ำอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์นะคะ พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนชื่อมาเป็นฝั่งบริษัทเช่นเดียวกัน เพื่อให้บิลมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ เช่นภาษีป้ายภาษีที่ดินอันนี้ก็สามารถที่จะเบิกได้นะคะ พี่เกดได้มีการแนะนำคุณหมอว่าในตึกของคุณหมอเนี่ยค่ะ คุณหมอทำเป็นผนังครอบตัวตึกอีกทีนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ทำป้ายบนตึกอีกทีหนึ่ง พี่เกดก็แนะนำว่าเนื่องจากคุณหมอใช้ภาษาอังกฤษอยู่ข้างบนภาษาไทยนะคะ แล้วก็ตรงป้ายค่ะไม่มีการตีกรอบ ซึ่งเวลาที่เราคำนวณภาษีป้ายนะคะ ก็จะตีพื้นที่เป็นทั้งหมดของแผงนั้นเลยนะคะ พี่เก่งเลยแนะนำว่าให้คุณหมอทำกรอบครอบป้ายอีกทีนะคะ เพื่อให้มันจำกัดพื้นที่จะได้ทำให้เรื่องของภาษีป้ายไม่สูงเกินไปนะคะแล้วก็แนะนำคุณหมออีกนิดนึงค่ะว่าถ้าจะแก้ไขนิดนึงคือให้เอาชื่อภาษาไทยค่ะอยู่บนชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อให้เรทของภาษีป้ายมันถูกลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยที่ได้แนะนำคุณหมอไปนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของภาษีนิติบุคคลนะคะ พี่เก่งได้มีการพูดคุยกันนะคะก็จะทราบเรื่องรายได้ว่าว่ายอดขายประมาณเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายแต่ละเรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็ได้มีการคำนวณตัวเลขคร่าวๆกันออกมา แล้วก็มีการคำนวณภาษีว่าทั้งปีนะคะ คุณหมอ กำไรเท่าไหร่มีภาษีเท่าไหร่ก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้นะคะซึ่งตัวภาษีนิติบุคคลค่ะก็จะมีการชำระกันสองครั้งต่อปีนะคะด้วยภงดห้าสิบเอ็ดกับภงดห้าสิบนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะการวางแผนภาษีก็ทำให้คุณหมอได้เห็นภาษีทั้งทุกตัวนะคะทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ภาษีนิติบุคคลด้วยว่ากลางปีกับสิ้นปีต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะคะอันนี้เราก็จะได้มองภาพได้อย่างชัดเจนขึ้นสุดท้ายค่ะเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะเนื่องจากคุณหมอนะคะยังรับรู้รายได้กับค่าใช้จ่ายในฝั่งของบุคคลธรรมดาอยู่นะคะแล้วก็ตอนที่เราคุยกันเรื่องการวางแผนนะคะพี่เก่งก็ได้ consult คุณหมอว่าเราควรต้องมีเวลาในการเตรียมตัวในเรื่องของงานเอกสารและงานระบบด้วยนะคะก็เลยคิดว่าจะเริ่ม cut off เอารายได้ค่าใช้จ่ายเข้าในฝั่งบริษัทวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกหกนะคะเพื่อให้คุณหมอได้มีเวลาเตรียมตัวสักประมาณสักเดือนครึ่งทีนี้ค่ะการเตรียมตัวมีหลายเรื่องนะคะหนึ่งตั้งแต่เรื่องของการจัดเตรียมเรื่องเครื่อง อี ดี ซี นะคะเครื่องรูดบัตรเครดิตเรื่องของ คิว อาร์ Code ของเงินโอนให้ลูกค้าโอนเงินสแกนได้นะคะรวมถึงการเตรียมเรื่องเงินสดสำหรับเงินทอนต่างๆแล้วก็เรื่องของที่จะเอาเงินเข้าฝากธนาคารทุกวันนะคะซึ่งทั้งหมดต้องทำในรูปบริษัทซึ่ง process ตรงนี้ค่ะก็ต้องใช้เวลาในการติดต่อแบงก์ประสานงานขอเครื่อง อี ดี ซี ในนามบริษัทขอเรื่อง คิว อาร์ Code ในนามบริษัทก็ใช้เวลาประมาณเกือบเดือนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอก็ต้องเตรียมตัวด้วยเรื่องที่สองคือเรื่องของตัวเครื่อง POS นะคะคุณหมอก็ต้องไปจดเรื่องของตัวเอาเครื่อง POS เข้าระบบของสรรพากรให้ถูกต้องรวมถึงจดเข้า Vat ให้ถูกต้องด้วยนะคะลำดับของเรื่องของ Vat นะคะต้องจดเข้า Vat ก่อนแล้วก็ถึงจะจดเครื่อง POS นะคะซึ่งการจดเครื่อง POS ก็ต้องมี process ในการที่จะต้องเตรียมเอกสารให้สรรพากรด้วยแล้วก็เรื่องของเตรียมคู่มือเตรียมตัวอย่างใบเสร็จต่างๆก็ต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกัน เรื่องที่สามเรื่องของประกันสังคมนะคะที่ผ่านมาค่ะประกันสังคมของพนักงานเนี่ยขึ้นอยู่กับในนามของส่วนตัวของคุณหมอนะคะอันนี้ก็ต้องมีการมาย้ายนายจ้างใหม่นะคะให้พนักงานทุกคนนะคะขึ้นประกันสังคมในนามของตัวบริษัทซึ่งนี่ก็ต้องเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆเพื่อจะย้ายมาอยู่ฝั่งของที่เป็นรูปบริษัทนะคะ อันที่สี่เรื่องของการเปลี่ยนใบเสร็จของซัพพลายเออร์ทุกเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ที่เราซื้อยาซื้อเวชภัณฑ์ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะค่าโทรศัพท์มือถือทุกอย่างนะคะก็จะต้องเปลี่ยนบิลจากชื่อบุคคลธรรมดามาเป็นชื่อบริษัทซึ่งเราจะต้องประสานงานกับทางซัพพลายเออร์แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆนะคะหรือว่าหน่วยงานเอกชนที่เรามีการไปผูกสัญญากันไว้เพื่อที่จะต้องเปลี่ยนใบเสร็จรับเงินมาเป็นชื่อของบริษัทเพื่อให้ทางฝั่งบริษัทค่ะมีค่าใช้จ่ายที่มีเอกสารที่ลงบันทึกบัญชีได้อย่างสมบูรณ์นะคะค่ะทั้งหมดนะคะที่พี่เก่งเล่าให้ฟังทั้งสองคลิปนะคะก็เป็นเรื่องของการวางแผนทั้งเรื่องภาษีทั้งเรื่องบัญชีทั้งเรื่องระบบงานต่างๆนะคะเพื่อให้ธุรกิจนะคะเดินหน้าในฝั่งบริษัทอย่างมีความสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีย้อนหลังแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องงานเอกสารหรือว่างานระบบต่างๆนะคะซึ่งคุณหมอทั้งสองท่านนะคะรวมถึงคุณพ่อของคุณหมอนะคะก็น่ารักมากนะคะก็ค่อยๆฟังพี่เก่งอธิบายแล้วก็ค่อนข้างจะวางแผนอยากให้ทุกอย่างเดินอย่างถูกต้องนะคะคุณหมอเองก็ได้มีการใช้บริการในเรื่องของการวางแผนภาษีของพี่เก่งนะคะรวมถึงเรื่องงานบัญชีต่อเนื่องด้วยทั้งหมดนะคะพี่เก่งก็ได้มีการสอบถามข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลมาวางแผนภาษีให้คุณหมอนะคะก็ได้มีการกลับไป present ข้อมูลให้คุณหมอฟังคุณหมอก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะว่า รายรับรายจ่ายเป็นยังไงบ้างกำไรในแต่ละปีเป็นเท่าไหร่นะคะเพราะเราจะ forecast ปีนี้กับปีหน้าให้คุณหมอดูด้วย รวมถึงตัวภาษีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น Vat นะคะ ว่าจ่ายประมาณเท่าไหร่ ภาษีนิติบุคคลจ่ายประมาณเท่าไหร่ รวมถึงภาษีบุคคลธรรมดาของคุณหมอด้วยนะคะ ซึ่งนี่ค่ะก็จะเป็นภาพรวมที่เราจะเห็นภาพล่วงหน้าเลยนะคะ ในเรื่องของตัวเลขต่างๆ ที่สามารถที่จะวางแผนก่อนได้ค่ะพี่เก่งก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้นะคะว่าเรื่องภาษีเรื่องบัญชีเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะกำหนดแล้วก็วางแผน สามารถที่จะพูดคุยกันได้ก่อนล่วงหน้านะคะค่ะก่อนจบคลิปนี้พี่เก่งก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่เก่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ขอจบประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ